สวัสดีครับอยู่กับ อาร์ท แชลนอล เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูหลังคาอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ถูกติดตั้งมาประมาณเกือบ 10 ปีที่แล้วนะครับ Hilux Vigo Prerunner ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ super up ครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องหลังให้ดูแป๊บนึง นี่นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ super up ครับ เป็นยี่ห้อ super up เรียกว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ อยู่ในท้องตลาดมานานครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของ Carryboy นะครับ ดูสวิตช์ นะครับ มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ใช้มานานแล้วครับ เกือบ 10 ปีก็ขึ้นสนิมบ้างนะครับ ตัวนี้ควบคุมตัวหน้านะครับ ควบคุมตัวหน้า2ตัวนะครับ 1 สวิตช์นะครับ ควบคุมพร้อมกัน นี่ควบคุมตัวหลังนะครับ ตัวหลังคือตัวนี้ นี่ครับ คือมอเตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์ในการ ควบคุมขึ้นลง อิสระด้านหน้ากับอิสระด้านหลังนะครับ ถ้า มอเตอร์เสียนะครับ หรือยกไม่ขึ้นเนี่ย ก็คือมอเตอร์อ่อนแรงเนี่ย ใช้มอเตอร์กระจกไฟฟ้าหรือมอเตอร์อย่างอื่นนะครับ ที่แบบเป็นลักษณะใกล้เคียงมาทดแทนได้เหมือนกับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ผมเอามอเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ มอเตอร์กระจกไฟฟ้าด้านข้างนี่แหละครับ ผมเอามาถอดเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าชุดฟันเฟืองเนี่ยใช้ชุดเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ถูกติดตั้งมาในราวประมาณเกือบ 30,000 ครับ เมื่อประมาณเกือบ 10 ปีก่อนครับ นี่ครับ สวยงามมาก เท่ากับหลังคาด้านบนนะครับ ถ้ามีผู้โดยสารนะครับ สามารถนั่งตรงนี้ได้ หลบฝนหลบแดดได้ แต่ถ้าเรามีเสื้อผ้ากลัวเปียกฝนอะไรพวกนี้ครับ เอาเข้าด้านในแล้วก็ปิดลงสนิทเลยนะครับ น้ำไม่เข้าสักหยดเลย นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะลองไปยกข้างในดูนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ นะครับ ถูกติดตั้งนะครับ สวิตช์ถูกคุมไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ควบคุมด้านหน้า ตัวนี้ควบคุมด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สวิตช์รวมนะครับ ถ้าเปิดตรงนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว ปกติจะมีไฟติดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลอดไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวนี้นะครับ ลองยกตัวนี้เดี๋ยวกล้องแพนไปด้านหลัง ผมจะเอาลงนะครับ เอาลงแล้วนะครับ นี่ครับ เอาลงครับ เดี๋ยวให้ดูข้างนอก นะครับ เอาลงตรงนี้ ปิดแล้วนะครับ นี่ปิดสนิทแล้ว นะครับ นี่ปิดสนิทแล้วเป็นแบบนี้ครับ ขับรถอยู่นะครับ ก็สามารถ ที่จะเอาลงได้นะครับ โดยการกดปุ่มสวิตช์ด้านใน นะครับ นี่คือเอาลงแล้วครับ หลังคาของเขานะครับ จะเป็นเหมือนหลังเต่านะครับ นูนนิดนึง นะครับ แข็งแรงมากครับ เด็กประมาณ 10 ขวบครับ ไม่เกิน 12 ขวบเนี่ยขึ้นเหยียบได้เลยครับ เพราะว่าผมให้หลานล้างรถเนี่ยขึ้นเหยียบได้เลย ตัวนี้ก็จะมีกุญแจล็อก นะครับ แต่ของผมนี่ก็คือไม่ได้ล็อกครับ ถ้าไม่ใช้สวิตช์ด้านในยกขึ้นนะครับ ยังไงก็ยกไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ งัดก็คือแตกเฉยๆนะครับ ไม่ขึ้นเลย นะครับ เหมือนเรางัดกระจกไฟฟ้าแล้วครับ สวยงามมากครับ นี่อันนี้เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมครับ ภาพโดยรวมอันนี้เป็น Vigo ซื้อมาแล้วก็ไปติดตั้งภายนอกครับ ปกติจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ super up แต่ผมแกะออกแล้วครับ อันนี้แข็งแรงแน่นหนาครับ ตรงนี้ด้านหน้าก็จะมี ยางนะครับ เป็นลูกยางกันน้ำเข้านะครับ รถวิ่งเร็วขนาดไหนปะทะน้ำปะทะลมปะทะฝนไม่เข้าอย่างแน่นอนครับ ของมีค่าหรือว่า เป็นพวกเสื้อผ้าครับ กลัวเปียกฝนอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ด้านในได้เลยนะครับ เรียกว่า ตัวปิดกระบะอเนกประสงค์นะครับ ของ super up แข็งแรงมากครับ เดี๋ยวผมจะลองยกขึ้นนะครับ เปิดปิดยกขึ้นนะครับ 2 ตัว ยกขึ้น 2 ตัวพร้อมกัน นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเสียง เดี๋ยวผมจะลองยกนะครับ ยกกดแล้วครับ 1 2 3นะครับ ยกขึ้นครับ นี่กดด้านหน้าอย่างเดียวครับ อันนี้กดด้านหลังอย่างเดียวครับ อิสระนะครับ หน้าหลังอิสระ เอาผมเอาด้านหลังขึ้นก่อนนะครับ เอาด้านหน้าขึ้น เอาด้านหลังขึ้น สุดแล้วครับ ด้านหน้าขึ้นครับ นี่ครับ นี่ก็คือเอาขึ้นเรียบร้อยครับ ถ้ามีผู้โดยสารนั่งตรงนี้ก็นั่งได้สบายครับ ถ้าเป็นหัวของผู้โดยสารเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณนี้พอดี นะครับ หลบแดดหลบฝนได้ แข็งแรงครับ แข็งแรงมาก ปกติตรงนี้จะมีโช้คอัพนะครับ โช้คอัพยึดโยงระหว่างจุดนี้ครับ มาถึงข้างล่างนี้ แต่ว่าของผมมันโช้คแตก พอโช้คแตกผมก็เลยเปลี่ยนออกเลยครับ ไม่ใส่เลยนี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็แตกแล้ว นี่ อันนี้ ใช้มาเกือบ10 ปีครับ สนิม เริ่มถามหาแล้วครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ 10 ปีใช้มากับ รถ วีโก้ นะครับ อันนี้เป็นรีวิวนะครับ ก็มีหลายๆยี่ห้อครับ ก็มีตั้งแต่ ที่เรียกว่าเอามือยกขึ้นนะครับ เอามือยกขึ้นใช้แรงคน หรือว่าเป็นผ้าใบอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ใครจะติดตั้งอาจจะได้สั่งก่อนเพื่อให้ทำสีแล้วก็ ติดตั้งนะก็คืออาจจะใช้เวลาเป็นวันนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ครับ เมื่อติดตั้งนะครับ จะมีการเจาะรูด้วยนะครับ เจาะรูของ กระบะ liner ครับ เจาะรูเพื่อเอาไปยึดกับโครงตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีน็อตโผล่ออกมานะครับ ตัวนี้ยึดกับกระบะตัวรถ ฝั่งนี้ก็ยึดกับกระบะตัวรถนะครับ จะต้องเจาะ1รู 2รูครับ2รูอยู่จุดนี้3รูครับ4รูจุดนี้ 5 รูครับจุดนี้ 6 รู 7 รู 8 รู จะต้องเจาะทั้งหมด 8 จุดด้วยกัน ก็เอาพวกซิลิโคนครับแปะไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ใครที่รักรถนะครับ ไม่อยากให้เจาะก็ต้องทำใจแหละครับ <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการติดตั้งหลังคาอเนกประสงค์ครับเป็นหลังคากระบะท้าย 4 ประตูครับ สำหรับกระบะที่ไม่บรรทุกนะครับ แต่ถ้าบรรทุกเกินกว่านั้นก็จะลำบากนิดนึง นะครับ การถอดออกเอาเรื่องพอสมควรนะครับเอาละครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ